สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำ น้ำมันมะพร้าวกันนะครับ อุปกรณ์ก็มีวัสดุ นะครับวัตถุดิบเราคือ มะพร้าวขูดนะครับสองกิโลนะครับ แล้วก็น้ำอุ่นสองลิตรนะครับ เราจะทำแบบเร่งรีบนะครับ เราต้มน้ำ เดือดหนึ่งลิตรนะครับ แล้วก็เตรียมน้ำเย็นอีกหนึ่งลิตรผสมกันก็จะได้เป็นน้ำอุ่นสองลิตรนะครับ อันนี้ก็หม้อ กับกระชอนนะครับ เอาไว้ คั้นน้ำกะทิ นะครับ เดี๋ยว น้ำเดือดแล้วเรา จะมาคั้นน้ำกะทิกันนะครับ ครับผมตอนนี้เราได้น้ำเดือดนะครับ น้ำร้อนมาแล้วนะครับหนึ่งลิตรแล้วก็เราก็จะเติมน้ำเย็นนะครับหนึ่งลิตร ดูสิว่ามันจะอุ่นไหมถ้าถ้าไม่อุ่นก็รอก่อนคงต้องรอนะครับ เกือบอุ่นนะครับ เกือบอุ่น เดี๋ยวรอน้ำอุ่นนะครับ เราก็จะมาคั้นน้ำกะทิ เราก็จะทำ น้ำมันมะพร้าวนะครับ สูตรสกัดเย็นนะครับ ตามหนังสือ เกษตรอินทรีย์ภาคปฏิบัติ นะครับ มันก็ไม่ร้อนมาก เดี๋ยว ลองรอ นะครับ รอแป๊บหนึ่งก็น่าจะได้นะครับ โอเคครับ น้ำก็อุ่นแค่นี้แหละนะครับ เราจะทำการ คั้นน้ำกะทิกัน ครับ เดี๋ยว ต่อไปก็เป็นการคั้นน้ำกะทินะครับ น้ำอุ่นกำลังดีเลย เราจะคั้นใส่ ตรงนี้นะครับกระชอนนะครับ เสร็จแล้วเรามาดูกันนะครับเอาออกมาแล้ว โอเคครับ เดี๋ยว คั้นกะทิก่อนนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันต่อนะครับ ครับผม นะครับเสร็จแล้วน้ำน้ำกะทิ ก็ได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาตวงกันว่ามันจะได้สัก กี่ลิตรนะครับ นี่ก็กากมัน คั้นออกไป ครับ เรามา ตวงน้ำ กะทิกันว่ามันจะได้กี่ลิตรนะครับ จากน้ำมะพร้าวสองกิโล กับน้ำสองลิตรนะครับมะพร้าวขูด สองกิโลกับน้ำ สองลิตร คั้นออกมาเป็นน้ำกะทิได้กี่ลิตรนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ไปใส่กระปุกแล้วก็เอาไปตากแดดกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ตวงแล้วนะครับ ได้สามลิตรนะครับ สามลิตรนิดหน่อยนะครับ อันนี้ได้ ใส่ทีละพัน ก็ตัวนี้ตวงนะครับ ก็ได้สามกระป๋อง เราตวงทีละลิตรนะครับ ทีละหนึ่งพันมิลลิลิตรนะครับ ได้สาม สามถ้วย เกือบจะพอดีนะครับ ก็พอดีแหละนะครับ สรุปว่าถ้านะครับ ถ้าเราขี้เกียจคั้นน้ำมันก็ อันนี้ก็ไปสั่ง กะทิไอ้ มะพร้าวขูดนะครับ ที่ตลาดไม่ได้ขูด ไม่ได้ขูดเอง นะครับ สองกิโลก็ ร้อยหกสิบบาท กิโลละแปดสิบบาท แต่ถ้าอยากประหยัดลงอีกก็คือเราซื้อมะพร้าว ประมาณสี่ลูกนะครับ ก็มาคั้นก็น่าจะได้ประมาณนี้แหละ สองกิโลนะครับ แต่ถ้าเรา อยากรีบเลยก็กะทิเลยนะครับ สั่งเขาเลยสามกิโลนะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไป ใส่กระติกน้ำ กระติกน้ำแข็งนะครับ ตัวนี้แล้วก็เอาไปตากแดดประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็น่าจะประมาณสองแดดนะครับ เดี๋ยวเราไปหากระติกแล้วไปตากแดดกันเลยนะครับ โอเคครับ ได้กระติกมาแล้วนะครับ แล้วก็เอา ตัวนี้นะครับ ใส่ไปในกระติกน้ำแข็ง ปิดฝา นะครับ แล้วก็เอาไปตากแดดนะครับ ตากแดดกันเลย ครับ เนี่ยแดดหลังบ้านนี่แหละนะครับ ปึ๊บ ตั้งไว้กลางแจ้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะครับ ก็น่าจะประมาณสองแดด วันนี้กับวันพรุ่งนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็น น้ำมันมะพร้าวไหมนะครับ หรือมันจะเป็นน้ำกะทิบูดนะครับ ก็ลองดูกันนะครับ ว่ามันจะเป็นไหม เดี๋ยวมาติดตามกันครับ ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ